มาดูกันครับ ถามว่ามันมีแมงกุจีอยู่ มันจะมีหรือเปล่าครับ อือขี้ ขี้จริงๆ อือ เล่นดูครับไม่มีใครเล่นนานแล้วครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ โอ้ยมีด้วยครับ หยิบไหมครับหยิบขี้ครับขี้ควายครับ นี่ครับตัวหนึ่งนี่นี่นี่ โอ้ คนบาเดียนขี้แล้วครับผม คนบาเดียนขี้แล้ว มีตัวเดียวเองเหรอ โอ้มันขุดไปลึกจัง เฉียลงที่นาด้วยครับ มีตัวหนึ่งแล้วครับผม อ่ะ นี่ครับตัวหนึ่งครับ อืม ขี้ควายนะครับขี้ควายจับได้ครับหญ้าล้วนๆครับโอ้ เป็นตัวนี้ด้วยครับ สวยดีเนาะ อืม สวยดีแม่งกินตุๆเลย อืม ดูครับดู สีสีสวยครับไหนมีอีกไหม ดูก่อนครับมันมีไหม คนบ้าเดินขี่ ดีครับที่ผมอยู่เหนือร่มครับ ต้องจัดการ ต้องจัดการแป๊บนึง ได้เล่นแล้ว ต้องเรียนถึงที่สุดครับ ต้องเรียนให้ถึงที่สุด นี่ครับ เออจะไปไหนเฮ้ย อยู่นี่ก่อน ไม่ต้องไป อือทำไมมันลึกจังอ่ะ ขวดยังไงอ่ะ ไม่รู้มันอยู่ไหน เดี๋ยวลงลงลงกัน อืมลึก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 มากครับ มันเก่งนะมันก็ขุดขนาเนาะ นี่ครับ ขุดดูครับดูขุดดูครับ ไม่ได้ขุดเล่น <coughs> เห็นแต่เขาโพสต์ให้ดูกันครับนี่มันสัมผัสจริงๆครับผม เอ๊ะ ไหนไหน รู อ๋อ อ๋อ ลองดูขี้ฮะ อยู่ไหนอีกอะ อืม หาไม่เจอมั้ง นี่โอ้ยสับหัวมันแล้ว เกือบเกือบแล้ว ครับ นี่ครับ นี่ครับ ไอตัวมุดขี้เห็นแล้วครับผม เอา ไอไอตัวนี้มันเกยไปแล้วไปไหนแล้วล่ะ มันบินไปเลย อ๋ออยู่นี่ อืมไม่มีขวดใส่ด้วยดิ นะ หาดูที่ใส่ อือหือ หยิบ ใส่แล้ว แล้วมันมีกี่รูเนี่ย ครับ กวาดขี้ครับ อ๋อ มาสัมผัสของจริงดีกว่าครับ นี่ อยากให้ดูแล้ว รูรู กี่รูอะ ล้วงขี้ครับล้วงขี้ นี่รูขี้ฮะ สองสามรูครับเดี๋ยว จัดการนิดหนึ่ง มาแล้วตัวครับ นะครับมันจะมีกี่ตัวครับ ดู เนี่ยใส่เข้าไปครับ มาดูของเป็นๆเนี่ยครับผม สัมผัส เล่นอะไรไม่เล่นนะคนบ้าดินขี้ นี่ แมงกุด กุดกุดจี อือ ไหนอีกอะ โอ้หาลำบากเนาะ โอ้ยมึงยังจะลงไปลึกอีกเหรอ อือหือ เห็นไหม อยู่ไหนอ่ะ ขุด ขุด อือ โอ้ยสับมันนี่มั้ง เกือบแล้ว นะครับ เอาไปครับ เยอะเหลือเกินครับ อืม อันนี้ตัวสีส้มนี่หายากครับ เพิ่งเห็นตัวเป็นๆ อะไรเนี่ย ขุดไปครับ นี่ครับ เพลินดีครับ อยากขุดดูครับ เห็นแต่ในคลิปครับสัมผัสเองเลยครับ อ๋อ ไปไหนแล้วรูมัน นี่รูไหนครับเอาดูนะครับ ไปครับ โอ้โหดินก็แข็งเนาะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก่อน อยู่นี่ไหมนี่ครับผม นี่ครับพอดินมันแข็งครับ อยากจะให้เห็นครับผม บ้านนอก บ้านนอกบ้านนอกอย่างนี้ครับ ครับผม ออกมาดิ เราจะ จบคลิปแล้ว อือหือ อืมโมง ตัวใหญ่แล้วครับโอ้หัวมันดุด ดุดเป็นมุดไปครับ แควะไปครับใส่เข้าไปครับ จะมีกี่ตัวครับ ขุดครับ แล้วมันหมดแค่นี้เหรอ โอ้ มีเหรอ เรียกว่าหมดแล้ว หมดไปไหนอ่ะรูอะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อโอ้ยขี้ อือหือวางเต็มมือเลยครับ คนบายขี้เต็มเต็มเลยครับ โอ้ยรังอะไรเนี่ย ดูรังครับ ของแท้มั้งครับ ลองพิสูจน์ ลองพิสูจน์ อ๋อ เอ๊ะ เขี่ยขึ้นมายังครับ โอ้ยังโอ้ย ขี้ยังเต็มมืออยู่ครับ นี่ครับตัวนี้ครับมันขี้จริงๆครับผม อือหือ โอ้โหเยอะนะครับผม มันต้องมีกี่ตัวกันแน่ครับ หาดูเคย ครับ ขอดูขี้ครับ มี ได้ตัวนี้ ไม่ออกมานี่ครับผม ตัวทีเด็ดนะครับผม เหมือนกุจีนี่เนี่ยครับ ชอบตัวนี้มากเลยครับ ครับ ชอบสีนี้ครับ สวัสดีครับ